เดี๋ยวก่อน ปักก่อน อึ๊บ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาทำค้างอะไรวะ แตงไทย วู้ นึกไม่ออก ฝนตก ดู แตงไทยป้ายาตาย ตายเขาล่อเลย ไม่ได้ตายดอก ฝนมันตกแรง มันก็เลยโดน โหย ฝนกระเด็นใส่ ว่าจะทำหลายวันแล้วแหละ ไม่ได้ว่างทำจักที พอดีฝนตก ออกมาดูนอนคอล่อไปแล้วก็ดิน โอ้ ตายแหละ โอ้ นั่นน่ะคือต่ำกว่าแท้ เราจะมาทำค้างบักแตงไทย เออ ตาย แตงไทยติดดิน ยอดติดดิน เอา มันคือปักคนละทางแล้วคะนี่ มันจะทำ โอ้ย ตะไคร้ก็ได้ เกะกะจัง จักอีหยัง อีหยังมันหยังบุ เยอะแยะไปหมด ข้างในไม่ได้ ยอดมันอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้น่ะ มันผิดที่ผิดทางกัน ไกลโพดไม่ถึงอีกต่างหาก โอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้กะระยะเลย วัดไม้ไปอีกล็อตหนึ่ง พอดเอาไปใส่อีกล็อตหนึ่งเนาะ มันฮอดสิถึงกัน ถอนใหม่ก่อน ตายพอดีเลยผัก ให้ฟังทางหนึ่งไปทางหนึ่งเด้ ตากล้องก็ได้ บ้า โอ้ย โอ้ แตงไทยจะขึ้นค้างได้ไหมเนี่ย เบิ่ง ลูบไปก็ขี้ดินละ ว่าจะปักวันไหนวันนั้น วันไหนวันนั้น รถ ฝนตกจนได้ ตกแรงเลยนะ ก่อนเด้อ มาตึงก่อน ให้มันอยู่ๆ จักหน่อยก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เชือกคือจะขาดแท้ โอ้ย สั่นโพดเชือกก็ได้ เอาใหม่ เดี๋ยวค่อยเอามาทับใหม่ ฝนตกไม่เข้าท่าเลย เชอะแชะไปหมด บัดนี้ ตกแรงก็แรงโพด เอาตรงนี้เดี๋ยวละ บัดได้หายก็หายไปนานนาน บัดได้ตกมายังกับฟ้ารั่วนี่ เห็นบ่ แห้งจนไม่มีบ่อนอยู่ แฉะ มัดไว้ชั่วคราวเนาะ เดี๋ยวอันนี้ต้องหาน้ำมาลดมันก่อน เพราะว่ามันติดขี้โคลน ปักเอาไว้ให้เขาก่อนชั่วคราว แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นไม่ได้ดอก บ่ขึ้นค้าง ถ้าได้ติดดินแล้ว แตงไทยนอนไปก็ค้าง ไอ้ก็ขี้ดินเลยแหละ อันนี้ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกกันต่อเนาะ อันนี้ฟักทองเนาะจ้ะ ฟักทองพอได้ฝนแล้วงามงาม เริ่มขึ้น เริ่มถอดยอด ขึ้นค้าง อันนี้มัดยอดเขาไว้ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะคลานอยู่กับดินออกไปเลย ไม่ขึ้นค้างหรอกพวกนี้ ต้องมามัดจ้อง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 ไว้พอ แล้วค่อยเอาออกเนาะ ดูถั่วนี่ ขนาดมามัดนะ อันนี้นะยังไม่ได้เลยเนี่ย ลมตีแฮงโพด ลมแรงแรง หลุดออกไปเนี่ย โดนขี้ดิน ถ้าโดนขี้ดินแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะขึ้นไม้ดอกเด้ ก็จะคลานนำขี้ดินไป บักอึงาม <laughs> ผูกเครือฟักแฟงแตงโมอยู่นี่แหละ นี่ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย ค้างบักแตงไทย แล้วต่อไปก็เป็นบักอึ เดี๋ยวจะพาไปเก็บพริก พริกก็สุกเต็มต้นแล้ว ไป อันนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอบหลังมาจะเอามาเสริมตรงนี้ เพราะว่าต้องเอาน้ำมาลดดินออกจากยอดเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นค้าง ไปเก็บพริกกัน เดี๋ยวมันจะค่ำ มาจ้ะ บักเผ็ดเขาสุกอีกแล้วเนี่ย ก็เลยต้องมาเก็บออก อีกอย่างนะ หมา นู่นน่ะ หักออกไปกิ่งหนึ่งอะ เสียดาย เสียดาย ดูอันนี้ก็หักเนี่ยนี่ ทุกคนเนี่ย เนี่ย หลุดละ หมามันกัดกันใส่ดู หมุนมัด บักเผ็ดนั่นนะ ตาย ปลูกใกล้บ้านอย่างนี้เลยเนาะ ก็ไม่ได้ปลูกเขาหรอกว่ามันขึ้นเอง พุ้นน่ะ ดอกก็พอดอก ตาย ป้ายาเสียดายเด้ หมาน่ะ กัดกันใส่อะ หักเลยสองกิ่ง ไอ้อย่างดก นี่ไว้ก่อน หักแล้ว เดี๋ยวเอาบนต้นก่อนเนี่ย พอเวลาเขาเจอฝน เจอฝน <laughs> เจอฝน โทษที พูดผิด เจอฝนอันไหนหน่วยงอมๆ เขาก็เริ่มจะนิ่มแล้วเนาะ นิ่มป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เพราะฉะนั้น ต้องรีบเก็บ ไม่ใช่ เราไม่คิดว่าฝนจะตกด้วย โอ้โห ตกอย่างแรงอะ ลมทั้งฝนทั้งฟ้า โอ้ ดูบักเผ็ด หน่วยไหนงอมๆ นิ่ม แต่ไข่จะเน่านะจ๊ะ ของแซ่บเนาะ ลูกน้อยๆ ก็ต้องขยันเก็บตั๊ว ได้แล้วจ้ะ เรียบร้อย รอรุ่นหลัง ยังมีอีก แต่ว่ายังไม่เห็นดอก ดอกบางๆ เดี๋ยวต้องหาฮอร์โมนมาฉีดให้เนาะ วันนี้ได้หลายจ้ะ งวดนี้ได้หลายมากเลย สุก สวยงาม เดี๋ยวป้ายาจะไปเก็บบักฮุ่งต้นนู้น ต้นป่า ฟักทองมาตำส้ม ตำส้มพริกขี้หนูสด พริกขี้หนูสวน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีสวยๆ ก่อน สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ มาดูนี่ ป้ายาให้ดูดอกไม้ ดอกไม้ ดอกแก้วป้ายาจะออกอีกแล้วเด้นี่ เดี๋ยวเขาก็จะบานสะพรั่งสวยงามจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว เก็บ